สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ วันนี้รีวิวเหมือนเคย แต่ว่าคันนี้เป็นรถ Navara สี่ประตูนะคะ เป็นรุ่น ดี สี่สิบ ก่อนรุ่น เอ็น พี สามร้อย นะคะ มาทำครบชุดเลยก็จะมีหุ้มเบาะแบบสวมคลุมเบาะเดิมนะคะ พร้อมปูพื้นแบบ เจ็ด ดี อันนี้ภายในนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตัดสีครีมเพื่อให้เข้ากับภายในรถนะคะ นี่แล้วก็เย็บแบบ วี พี ด้วย วี พี ก็คือที่มีพวกลายปักตะข่ายตรงกลางแบบนี้นะคะ เป็นไขว้ไปไขว้มาแบบนี้จะเพิ่มความหรูหรานะคะ นี่คือชุดสวมค่ะ คลุมเบาะเดิมแบบไม่เสียเบาะเดิมนะคะ วันหนึ่งไม่ใช้ก็คือคุณถอดออกได้เลย กลับไปใช้เบาะเดิมๆได้ ไม่ทำลายเบาะเดิมนะคะ ตัวนี้ งานเราเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลยนะคะ ส่วนรายการที่สองจะเป็นปูพื้นแบบ เจ็ด ดี เพราะว่า เจ็ด ดี เนี่ยคือมันจะมีชั้นล่างก่อนหนึ่งชั้นนะคะ เป็นแบบ หก ดี หนา สิบสาม มิลเลย หนานูนแบบนี้ แล้วก็ใครที่เลอะบ่อยๆ ก็จะเสริมชั้นบนได้นะคะ ถอดทำความสะอาดง่ายก็แค่ถอดชั้นบนออกมาทำความสะอาด ชั้นล่างก็ปล่อยให้มันอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้ แค่ดูดฝุ่นแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะคะ ชั้นล่าง นี่งานเก็บงานเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูตอนหลังนะคะ ตอนหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เบาะนะคะ สวมคลุม นี่สวยงาม มาดูสินค้าจริงได้นะคะ อยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูคุณภาพหนังคุณภาพงานได้นะคะ เราเราเปิดโชว์รูมทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เลือกสีเลือกลายแล้วก็รอรับกันได้เลย ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สองชั้นนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ เปลี่ยนรถเนี่ย รถเดิมๆเนี่ยให้เป็นเหมือนรถหรูอีกครั้ง รถใหม่อีกครั้งนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวจะแท็กไว้ให้ด้านล่าง พร้อมกับเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้ ดูสีดูรีวิวได้ มีหลายรุ่นหลายสีให้เลือกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ